เนาะแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เห็นป่ะ <laughs> ดูดิน่ารักอ่ะ ว้าว ต้องข้างๆหน่อย เฉยๆห้ามจับเฉยๆ
ดูกล้องตัวเองเฉย
หน้าม้าแค่นี้ก็พอแล้ว
บ้าไงอ่ะ
ห่างๆไว้ จะได้ไม่โดนนั่น โอ๊ย
อย่าเผลอไปตัดหูลูกเขานะ
เฮ้ยไม่ว่าตัดแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ เห็นไหมล่ะ
ผมมันมีสองสี
แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ลงไหนเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แค่นี้ก็พอแล้ว
มันยอดมาก
ฮะเอาไว้ไปหาเอาไว้ไปโรงเรียนสาวๆจะได้ติด
เขาจะมองตลกอะมองตลกอะ
เฮ้ยเทนมากเลยอะ เนาะแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เห็นป่ะ <laughs> ดูดิน่ารักอ่ะ ต้องข้างๆหน่อย มันเหมือนหมวกกันน็อกเลยว่ะ
อะไรของแม่
คือให้ไปร้านตัดผมไม่ไปไงจะให้แม่ตัด ก็ตรงนี้ไง ใช้ได้ไหมเขาอ่ะ แค่นี้พอ
โอ้ เดี๋ยว ตัดให้เป็นทรงไหนแม่
เฮ้ยทรงนี้แหละเก่าดีว่ะ
มันแตกต่างจากทรงก่อนไหมเนี่ย
เฮ้ย น่ารักดี
Okay.
เหมือนใส่หมวกคนแก่สีทองทองอ่ะ
แค่นี้ก็พอมั้ง ฮะ ใช้ได้แล้วอะคิม ดูดิ เหมือนหมวกกันน็อกเลยอะ มันหัวบอบเลย ไม่จบแต่มันสวยแล้วนะเสียดายทรง เก็บไว้บ้างอย่างเงี้ย
โอ้
ใจตัดข้างหน้าอย่างเดียวเลยว่ายังไง
รอยข้างหลังหน่อยก็ได้ฮะ ให้มันพอดีกันนะ
โอ้ยคิมน่าจะรณรงค์อะ รณรงค์เอาไว้แบบว่าเก็บเอาไว้มันสวยดีว่ะ
คนจะมองแบบว่ามึงตัดทรงเหี้ยอะไรวะ นี่ไงคนเขายังไม่เห็นตรงแบบนี้เลย นี่เป็นไอเดียแม่ไอเดียแรกกันมั้งเนี่ยที่ตัดออกมา
เฮ้ยจริงๆนะเคมันเสียดายทรงอะมันเก๋ดีอะเก็บไว้ไหม
ก็เก็บไว้ในกล้องอะ
ไม่ใช่เก็บทรงนี้เอาไว้
เดี๋ยวมันก็ยาวแม่
ยาวค่อยตัดใหม่
พอยาวปุ๊บไอ้ตรงนี้ยาวกว่ามันก็จะ เลยคอเป็นผู้หญิงเลย
เฮ้ยแต่ทรงเนี้ยรับรองได้ใครๆก็คงจะโหวตว่ามันสวยดีดูดิมันแบบว่า
เขาไม่ได้โหวตอะเขาจะมองเอามองกันทั่วเลย
ผิวมากเลยอะ เอาจริงๆจะเอาเก็บไว้เปล่ามองให้ดีๆมันสวยมากเลยนะ
แล้วไม่ตัดตรงกันเหรอ
อ้าวเพื่อเป็นเอกลักษณ์ ข้างหลังจะไว้หรือว่าไง
เอาไว้ก็ได้มั้งแล้วแต่
จะตัดแค่ข้างหน้าหรือไง
แล้วแต่มองเห็นแล้วตอนนั้น
ถักเปียป่ะล่ะ
เห็นผมตัวเองอะ
ถักเปียเปล่าเนี่ยเอาอันนี้เป็นหน้าม้าถักเปีย
คิดอะไรของแม่เนี่ย
เสียงดัง ไม่เกรงใจผู้คนเลยวะ
คำนั้นควรจะทำตัวเอง
ทำอย่างกับเป็นช่างตัดผมเก่ง ทำไมมันมีเห็บด้วยบนหัวมึง
ไม่มี มีแต่สโนไวท์แต่ไม่ใช่สโน
สโนว์
ใช่ หิมะ
หิมะ
มันไม่เย็นนะมันแค่ขาวเฉย
หิมะ หีนะหิมะ
หิมะหีอะไร
พูดจาไม่เพราะ
ก็แม่พูดอยู่เมื่อกี้
หิมะ หิมะหิมาลัย คนบ้าอะไรแม่ง ให้ไปเข้าร้านไม่เข้า
ของลูกเป็นภูเขาหัวทอง โอ้โหแม่ตัดอย่างนั้นมันจะไม่เปื้อนมันจะไม่เข้าเสื้อก็บ้าแล้วแม่
มึงให้ใครตัดมึงก็ต้องดู professional
Professional ไม่ได้เรียนมาด้วย
ไม่ได้เคยเรียนอยู่เมื่อตอน อายุ15
เรียนอะไรอ่ะ
เรียนตัดผมไง
ไม่ใช่เสริมสวยนะ
ตัดผมชายนี่แหละ
ตัดเขาแล้วเป็นไงอะ
เด๋อไง
<laughs> เขาชอบปะล่ะ
ก็ครั้งเดียวไง
เออ ครั้งเดียวก็ไม่เอาอีกเลย
กูว่านะส่งมากินเท่กว่าอีกอะ แม่งถ้าเกิดมันไม่เท่ากันทำไงวะเนี่ย
ความผิดแม่
อุ้ย
อะไรอะคัดตัดขนตาลูกเหรอ
กินเนื้อผม
อ๋อ
หันหน้าหน่อย มึงหันที่นึงก็ดู
ใครมา
แต่เด็ก เอาเห็นหูไหม
เห็นนี่มันจะปิดทำไม
เอาใช้แบตเตอรี่ไหมคิม
แล้วแต่แม่เลย
มึงจะเอายาวหรือมึงจะเอาสั้นล่ะ
ก็แล้วแต่สั้นก็ดียาวก็ดี
ถ้าเกิดสั้น หรือจะเอาสั้นแบตเตอรี่แม่งเลย
นะลองเอา professional แม่มาใช้ดิ
อะไรวะ
professional ไหม
คืออะไร
อ้าวแม่ก็รู้คำนี้ ถามว่านี่คืออะไร
ใช้แบตเตอรี่ไหม
มือโปรไง
เฉยๆดิ ใช้แบตเตอรี่ไหมมันต้องเสยๆเวลามึงทำอ่ะตัดหูออกนะ
ตัดหูออก
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ทำอะไรแม่เนี่ย
ตัดได้เห็นจอไง หรือมึงจะตัดหูไปด้วยล่ะ
ไม่เอา
พูดมาหูมึงหายลงไง กรรไกรคมมากด้วย
ตัดไม่ขาดหรอกอย่าตัดเลย
เอาปะล่ะ
ไม่เอา
อยู่ดีก็
เมื่อกี้เกี่ยว <laughs> เมื่อกี้เกี่ยวเมื่อกี้เกี่ยวอะไรวะ
อะไร เอาข้างนี้ เฮ้ย กูต้องขำ เดี๋ยวดูก่อนว่าใช้แบตเตอรี่เปล่า อาจจะไม่ใช้ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าห้ามลอกเลียนแบบ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอันนี้คือการตัดผมที่บ้านนะคะ
โอ้โห รู้ว่าแม่บางคนเขาตัดดีกว่านี้อีกมั้งอ่ะ
ไอ้นี่ บอกแล้วว่าไม่ใช่มืออาชีพ
เคยตัดผมไม่ใช่เหรอ
ให้ไปที่ร้านไม่ไป ให้ไปที่ร้านไม่ไปวันนี้วันอะไรวะเนี่ยวันจันทร์ตัดได้ ตัดเสร็จแล้วเพิ่งจะถามวันไหน
จริงๆคำนั้นแม่ไม่ต้องถามก็ได้นะ
ไม่อะ
ก็ตัดมาแล้วอะเกินครึ่งแล้วอะ
เอาให้มันเห็นหูไงพอมันเห็นหูแล้วก็พอแล้วแค่นี้แหละ
แล้วข้างนี้อ่ะ อีกข้างเห็นหูอีกข้างไม่เห็นหรอ
ส่งเหี้ยเลยเนี่ย เดี๋ยวนะมันต้องออกเป็นทรงให้ได้แหละนะ
ไม่ใช่หมวกกันน็อกนะแม่
จริงๆแล้วมันไม่ต้องเอาหูออกแล้วเนี่ย จริงๆต้องเอาหูออก หรือจะเอาหูอีกข้างหนึ่ง
เขาก็บอกตัดผมภาษาอะไรเนี่ย ตัดไปเรียบร้อย
อันเนี้ย พวกไหนเอาข้างนี้ไว้อย่างนี้นะ แล้วอีกข้างหนึ่งไว้อย่างเงี้ย
Nope.
เอาไงเดี๋ยว เอางี้แล้วกัน
ไม่ตัดออกยังไง
ไม่เอางี้แล้วกันวันนี้ตัดแค่นี้พอ
Nope. เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกนี้ค่อยมาต่อ
Nope. ไม่ได้ อายเขา ไม่มีใครอายคนในบ้านเนี่ย
พรุ่งนี้ค่อยมาต่อก็ได้
ไม่เป็นไรตัดเลยตัดให้มันเสร็จไปคิดกูนี่ขี้เกียจตัด
ไหนเอาหูเนี่ย แต่ข้างนี้สวยข้างนั้นมันไม่สวยไง
เอ้าแล้วไม่ตัดครั้งนี้ออกไปไหมเอาผมมาต่อ เอาผมมาต่อ
ตัดอีก
<laughs> ไว้สวยยังไม่พอ
ทำยังไงมันถึงจะสวยวะ
โกนหัวสวยเลย
กูเอาแบตเตอรี่ดีกว่าเดี๋ยวมา
ขอดูห้องน้ำครับปวดตดอ่ะ
อี ทุเรศ
เนี่ยมันมีตัวล็อกอยู่เนี่ย ใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
แล้วไม่คิดว่าอันนี้มันตัดทรงผมได้เหรอ แหมเครื่องกระตุกเชียว
ลองก่อนเลย
เฮ้ยถ้าเกิดไม่ย้อนน้ำมันระวังมันดูดผมนะเครื่องพวกเนี้ย
ไหนมึงอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวกูให้ มึงให้ช่างมืออาชีพมึงก็ต้องทนต้องยอมรับความเป็นจริง
<laughs> มืออาชีพ
คนที่อะไรผมแม่งโคตรฟู
ต้องให้คนหน้าหล่อมองกล้องเนาะ
เดี๋ยวกูตัดหูแม่งเลย
กี่วันถึงจะเสร็จเนี่ย
ก็บอกแล้วพักก่อนมาล่ะพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ
ไม่ดอง ก็ไม่ใช้ผิดอันละ โอ้โห
เฉยๆน่ะ
ลูกก็ไม่ใส่ดีกว่าป้องกันหัวลูก
ถ้าเกิดมึงพูดมากจะแฉลบเข้าหูมึง
มันจะแทงหัวลูกอะดิ
แทงได้ไงระดับมือเซียน เฮ้ยอย่าขำ อยากหูขาดอ่ะ
Nope.
วงจรก็ไว้อย่างงี้ไหม
โอ้มันจะคิด ปัดไปปัดมาโดนหูจริงๆอีก แต่ข้างยังไม่ได้ตัดหรอก
หันมาทางนี้ แค่นี้พอแล้วดูดิอันนี้สวยไหมหันได้เลย
เดี๋ยวข้างนี้ไม่ยังไม่ตัดเลย โอ้ยตัดนี่เสือกยากเลย
เฉยๆโอ๊ยปวดขา พอละแค่นี้ก่อน
เดี๋ยว Oh no! มันไม่เท่ากันเลยนะ
ไม่หรอกเพราะว่ามัน
เกลียด
ไม่เท่ากันอยู่แล้วก็แค่นี้ก่อน มันไม่เท่ากันทันทีว่าสองข้าง เดี๋ยวนะมันไม่เท่า นะข้างโน้นเนี่ย หันข้างโน้นเนี่ย มึงน่ะขยับ หันตัวมา
ก็มันงอกอะ
ตัวไม่ต้องหัน
มันขยับไม่ได้
ข้างนี้
ขอละ
หนีเร็ว
แล้วใช่ป่ะมันถูกแล้ว
ก็ไม่จะมั่นใจหรอก มันสองข้างมันเท่ากันอยู่วะ ผมมึงมันเหมือนชาวบ้านเขาที่ไหนน่ะ
แล้วมันไม่เหมือนตรงไหนอะ ชาวบ้านก็มีผมลูกก็มีผม
เฉยๆ ผมมึงไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่ว่ามันตรงไงแล้วแข็งหนาด้วย
มันก็มีบางคนนะ
โอ้ยโอ้ยไหนเงยหน้าเลย
ส่งนี้จริงๆเหรอ
ยังไม่เสร็จข้างหน้า
โหทำไม ผมนี่
นั่ง
สองสีเลย
กูเหยียบเขี้ยอะไรบี้อยู่อะไร ข้างหน้านี่ สองสีเหรอข้างหน้าสีอะไรวะ
ได้ยังไงแม่
ยังไม่ได้เพราะมึงพูดมากเลยนะ สีนี่มันไม่ดีหรือว่าอะไรวะมันไม่เข้า ไอสัตว์
แม่ตัดไป <laughs> เดี๋ยวเรียกว่าไปถึงทรงนักเรียนจนได้อะผมสั้นขนาดนั้น
อาจจะ
หล่อยังหรือว่าหล่ออยู่แล้ว <laughs>
พูดไม่คิด พูดไม่คิด คิดอีกสักนิดนึงนะมันจะได้ไม่ผิดพลาด
ก็ลูกแม่ก็หล่อหล่อทุกคนอยู่แล้วมีแค่คนเดียวนี่นะ
<laughs> หล่อทุกคน มันจึงกล้าพูด
อุ้ยขัน
ใช่ มันคัน กูยังคัน
คันมันไม่ได้อาบน้ำ
อาบ มึงจะให้กูอาบวันหนึ่งกี่รอบล่ะ ที่กูอาบนี่วันหนึ่งก็3-4 รอบแล้ว
เออเมื่อวานอาบกี่รอบ
ครึ่งรอบก็พอ
โอ้ยครึ่งรอบ
ไงนะ
ครึ่งรอบเป็นกี่รอบไปเนี่ย
ใส่เยลซะหน่อย ให้มันปัดๆหน่อย
โอ้ยเหี่ยวหมดแล้ว เหี่ยวไม่มี
มึงกินเหรอ
ก็กินกันไปแค่ครึ่งขวดอะ
มีใส่ไหม
เดี๋ยวมันเอาไปหมดแล้วมั้งเหี่ยวอะ
พอได้ไหม มันก็ยังมาส่งกะลาข้ออยู่นั่นแหละ
ไม่ต้องพูดละส่งกะลาครอบทุกเมื่อตอนที่แม่ตัดผมไม่รู้ ทุกครั้งอะกะลาครอบทุกครั้ง
มึงพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ก็กะลาครอบทุกครั้งตอนที่แม่ตัดให้ลูกทุกครั้งเลย
ตัดผมให้เขาบ้างดิ
ฮะ
อ้าวแม่วันนี้
มึงอยากลองเหรอ
คิวยาวแม่
อืมว่าไปทำผมอยู่
ทำผมอะไรกัน
ทำสีผม
ทำเองอะเหรอ
อืม
อุ้ย
อยากไปทำที่ร้าน เพราะว่าสีมันติดดีแต่หนูไม่ทำไม่เป็นนู่นนี่ แต่ว่ามันแพง
เออทำไม่เป็นไม่น่าออกไอเดียเลยวันนั้นอะ
อะไรอะไรไม่คือคนบอกอยากให้น้องทำให้
ตัดผมมาเลย อ่ะเมื่อกี้บอกจะตัด
แม่ลูกหล่อที่สุดแล้วใช่ปะ ที่สุดในสามโลกอะ
ใครบอกฮะ
บอกตัวเอง
อืม
ใครๆก็คิดว่าตัวเองหล่อไม่ใช่
อืมใช้อะไรคิดอ่ะ
สมอง สมองตัวเอง
คิม
ฮะเย็นนะเนี่ยมือแม่เย็น
ตื่นจากความฝันเดี๋ยวนี้
ความฝันก็คือ
ยิ่งตัดก็ยิ่งรู้สึกสั้นนะเด้อ
ก็ลูกบอกว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมาส่งนักเรียนเนาะ ท้าย <laughs> ส่งสุดท้ายเลย คล้ายแมทอะ
คนที่อะไรผมแม่งก็ <laughs> ดูกันลาข้อดูเลยผมตรงมาก
มันไม่ส่งกะลาครอบมันส่งกะลาครอบเพราะแม่ตัดส่งกะลาครอบ <laughs> ทรงลากครอบหรือหน้าม้าเนี่ยที่แม่ตัดได้อะ
ที่แม่เลยนะ
ที่แม่ตัดได้ทรงหน้าม้าหรือกะลาครอบเนี่ย สองทรงเนี่ยนะ
แล้วมึงก็ยังไม่วายยังจะเอา จริงๆแล้วก็ จริงๆแล้วมันก็พอดีมันก็พอแล้วล่ะนะ
มันก็ดูเหมือนทุกครั้ง แต่แค่ผมมันดำตอนนั้นอะ
อิงจะเอาทรงอะไรมากกว่านี้กูทำได้แค่ทรงนี้แหละ
<laughs>
ก็พอได้อยู่แล้วนะได้แค่นี้แหละ
ก็หน้าตามันหล่อทรงไหนก็หล่อ
ใส่เยลซะหน่อย ก็น่าจะเข้ารูปอยู่ละ พอไหม พอไหม
อ่าฮะ
มันก็โอเคแหละ พอไปวัดไปวาได้อยู่
เข้าวัดพอได้นะแม่แต่อย่าเข้าไปเยอะสังคม
ทำไมเหรอ
ก็ไม่บอกเข้าวัดเข้าวาก็อันนั้นเข้าได้แต่อย่าเข้าไปเยอะสังคมเดี๋ยวเขาจะถามว่าคนตัดทรงอะไร
ก็เนี่ยได้ประมาณทรงแค่เนี้ยอ่ะดูใกล้ๆ
อื
ได้ไหม
มเหรอ
อ่ะดูเฉยๆ